หมูฮ้องส้ม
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 สำเนียงต้องได้
สำเนียงต้องได้นะครับไม่งั้นออกจากบ้านนี้ไม่ได้จานนี้
<laughs> นี่คือส้มควายแห้ง
เราจะใช้เป็นแห้งตากแห้งนะครับแบบนี้เริ่มจากอะไรดีครับ
ใช่ค่ะ หั่นตะไคร้
จ้ะ เป็นจานอร่อย ท้องถิ่นพื้นถิ่นของพังงาภูเก็ตเขานะครับ
ใช่ค่ะ เอาได้ค่ะ
ระหว่างนี้นะครับที่พี่จุ๋มเนี่ยจัดการกับเครื่องทั้งหมดนะครับครูก็จะจัดการกับตัวน้ำตาลปี๊บเราจะต้อง ทำยังไงกับเขาครับใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะโอเคได้แล้วนิดเดียวจ้ะ
พอแล้วโอเค ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
เพื่อจะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ
ใส่หมดเลยไหมครับ
ใส่หมดเลยค่ะ
หมดเลยเหรอ
จ้ะ มันจะต้องออกหวานหวานเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยวๆใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
นี่คือเคยกินหมูฮ้องที่ภูเก็ตนี่จะหวานหวานเค็มๆแต่นี่จะออก หวาน
เปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
ใส่หมูได้เลย
นี่นะครับพอเราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บไปจนขึ้นเงานะครับเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไป ว้าว
น้ำเอาอะไรไหมน้ำที่ใส่นี่หมูเริ่มสะดุ้งแล้วทีนี้ก็ใส่เครื่องปรุงไปได้เลยจ้ะใส่ได้
หมู จ้ะ เอาเลยครับ อันไหนบ้างครับ
ส้มควายก่อนส้มควายแห้ง
ส้มควายหมดเลยเหรอ
จ้ะไม่หมดไม่หมด
เอาแค่นี้
ใช่ค่ะได้ ส้มควายเนี่ยมันเป็นความเปรี้ยวเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
อืม
อ่าฮะมันจะมีหอมนิดๆจะหอมอีกแบบเหมือนเราทานผลสดอ่ะกลิ่นมันยังอยู่
อ่า อ๋อตามด้วยกระเทียมดองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาฮะ
กระเทียมดองมันจะทำให้รสมันกลมกล่อมขึ้นค่ะ
อ๋อ นี่พอกระเทียมดองลงไปก็จะตามด้วยขิงซอยนะครับ
อ่า ตะไคร้กระเทียม
มาจ้าตะไคร้กับกระเทียมลงไปนะครับ
ไปเลยนะ อือฮึ ใช่ค่ะพริกไทย
พริกไทยเพื่อความหอมนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่คือ
ผัดให้เข้าเครื่องนิดนึง
ครบแล้วนะขั้นตอนสุดท้ายคือ
ให้เข้าเครื่องแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เคี่ยวไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ หนึ่ง
ได้เลยครับ เติมเค็มด้วยเกลือนะครับเราก็จะปรุงรสไปให้เรียบร้อยเลยพริกแห้งนะครับโรยลงไป
พริกแห้งค่ะ โอเคมันจะได้รสเผ็ดปลายลิ้นนิดๆค่ะ
แบบนี้ เรียบร้อย
อืม
เหลืออย่างเดียวก็คือรอให้หมูแบบว่านิ่มนวลก็
อ่ะ
ตักเสิร์ฟได้เลยนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ <laughs>